มิตซูขยับแล้ว Outlander PHEV โฉมใหม่ หลุดทดสอบในไทย วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด 87 กิโลเมตร ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ โปรดกด Subscribe ติดตามกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact ถึงบิตคอยน์จะร่วง แต่ราคาน้ำมันกลับพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นทุกวัน จึงไม่แปลกเลยที่คนจะหันมาสนใจรถ EV กันมากขึ้น แต่สำหรับบางคนอาจจะกำลังสนใจรถ Plug-in Hybrid ที่สามารถใช้ได้ทั้งพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันร่วมกัน และมีความอึดถึกทนตามสไตล์รถจากค่ายญี่ปุ่น ซึ่งถ้าพูดถึงรถครอบครัว SUV ไซส์กลางๆ ที่มีรุ่น PHEV ออกมาขายแล้ว Mitsubishi Outlander อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ แต่ดันขายโฉมเก่าที่เปิดตัวในตลาดโลกมาตั้งแต่ปี 2013 ซะงั้น วันนี้ที่สุดเลยจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับเจ้า Outlander PHEV โฉมใหม่ ที่อาจพร้อมวางขายในไทยเร็วๆนี้ พร้อมรีวิวจากนอกกันเน้นๆ แบบครบจบในคลิปเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2021 ที่ผ่านมา Mitsubishi Motors ประเทศญี่ปุ่น ได้เปิดตัว All New Mitsubishi Outlander PHEV 2022 Generation ใหม่ ที่ยังคงคอนเซปต์การดีไซน์ภายใต้แนวคิด Bold Stride โดยเน้นความแข็งแกร่งและบึกบึนตามสไตล์ Mitsubishi มิติตัวรถเจ้าน้องใหม่คันนี้จะมีความยาวประมาณ 4 เมตร 7 กว้างเมตร 86 สูงเมตร 74 และมีฐานล้อยาวประมาณ 2 เมตร 7 ดีไซน์ภายนอกยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi โดยมีกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ชุดไฟหน้า LED ทรงเหลี่ยมดวงใหญ่ พร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ใกล้กับชุดไฟตัดหมอก ไฟท้ายเป็นแบบ LED เรียวยาวแนบไปกับตัวรถ ด้านข้างมีการดึงเส้นสายให้โป่งนูนกว่าปกติ เพื่อเพิ่มความคมบึกบึน พร้อมล้ออลลอยวงโตๆขนาด 20 นิ้ว โดยรถคันนี้จะมีให้เลือกทั้งแบบ 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่ง พาไปซิ่งกันทั้งครอบครัวได้เลย ดีไซน์ภายในห้องโดยสารมีให้เลือกทั้งแบบโทนสีขาวและสีดำ ตกแต่งด้วยหนังแท้สลับกับอลูมิเนียม หน้าจอมาตรวัดดิจิตอลมีขนาด 12.3 นิ้ว มาพร้อมกับจอ Head Up Display แบบสี ส่วนจอ Infotainment จะมีขนาด 9 นิ้ว รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB Type A และ Type C ให้มารอบคัน พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และชุดเครื่องเสียงลำโพง 10 ตำแหน่งจาก Bose แม่แบบนี้ก็เปิดเพลงโกโกวากระหึ่มจุใจเด็กๆ ได้ทั้งบ้านเลยนะเนี่ย
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เจ้ารถคันนี้ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินไมเวก 2.4 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 131 แรงม้า แรงบิด 195 นิวตันเมตร พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าที่วางอยู่ตรงล้อคู่หน้าให้กำลังประมาณ 114 แรงม้า ส่วนล้อคู่หลังจะมีกำลังประมาณ 134 แรงม้า พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 20 กิโลวัตต์อาวโดยสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 87 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTC ของญี่ปุ่น ตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อยังใช้เป็นระบบ Super All Wheel Control ที่มีฟีเจอร์ Active Yaw Control คอยช่วยกระจายแรงบิดไปยังเพลาหน้าและหลัง แถมน้องใหม่ Outlander คันนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 7 โหมด ถึงเจ้า Outlander PHEV จะเร็ว แรง เป็นนักซิ่งแค่ไหน แต่ก็ยังมาพร้อมกับระบบเทคโนโลยีความปลอดภัย My Pilot แบบจัดเต็ม โดยจะมีทั้ง Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go Lane Keep Assist เตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก Blind Spot Assist ไฟสูงอัตโนมัติ Driver Attention Alert Hill Descent Control ระบบช่วยเปลี่ยนเลนและป้องกันการนอกเลน เตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินด้านหลัง RCTA ตรวจจับสัญญาณไฟจราจร ควบคุมการทรงตัวขณะลากจูงและถุงลม 7 ตำแหน่ง แค่พูดยังเหนื่อยเลยนะเนี่ย ระหว่างที่พักหายใจดื่มน้ำสักครู่ ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ไหนๆจะไปดูรีวิวรถจากต่างประเทศทั้งที เราเลยขอพาคุณผู้ชมไปที่นิวซีแลนด์แดนรถ SUV กันดีกว่า โดยช่องรีวิวรถอย่าง Tarmac Life ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเจ้า Mitsubishi Outlander PHEV เอาไว้ว่า ดีไซน์ภายนอกดูบึกบึนทรงพลังและล้ำกว่าโฉมเดิมมาก บริเวณด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้า LED ทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ บริเวณด้านท้ายรถดูเผินๆอาจรู้สึกเหมือนหลังคาถูกออกแบบมาลาดลงเล็กน้อย เพื่อให้ดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ความจริงแล้วตัวรถยังคงความเป็น SUV แท้ๆ แถมยังมีพื้นที่จุสัมภาระเต็มๆ พอเปิดฝาท้ายด้านหลังจะเห็นว่าเบาะที่นั่งแถว 3 ค่อนข้างเล็ก มีพนักพิงไม่สูงมากนัก ดูๆแล้วน่าจะเหมาะกับเด็กๆมากกว่า ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระหากพับเบาะแถว 3 ลง จะมีขนาดถึง 634 ลิตร ถือว่าจุของได้พอสมควรเลย นอกจากนี้ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถ ส่วนที่ชาร์จไฟตัวแบตจะอยู่ด้านขวา ช่วงแรกถ้าเผลออาจมีจำสลับบ้างแม่เดี๋ยวเปิดผิดเปิดถูกตอนรีบๆแล้วยุ่งเลย ภายในของเจ้า Outlander ตกแต่งด้วยวัสดุหนังรอบคัน และอาจมีบางส่วนที่เป็นพลาสติกแข็งอยู่บ้าง ถึงจะไม่ได้พรีเมียมเท่าค่ายอื่นๆ แต่ก็ถือว่าแอบหรูหราอยู่นะ หน้าจอ Infotainment สู้แสงอยู่พอสมควร มาพร้อมกับปุ่มกดขนาดใหญ่ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน แถมยังบอกข้อมูลสำคัญๆอย่างข้อมูลตัวแบตเตอรี่และการทำงานของมอเตอร์ได้ครบถ้วนอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีปุ่มสำคัญๆอย่างวิทยุแอร์และไล่ฝ้าต่างๆ แยกออกมาจากตัวจอกลาง ให้กดกันได้ง่ายขึ้น อันนี้ละเยี่ยมเลย จอมาตรวัดดิจิตอลมีขนาดค่อนข้างใหญ่คมชัดและสู้แสงไม่แพ้กัน ถึงจะดูซับซ้อนไปหน่อย แต่ก็สามารถทำความเข้าใจใช้ได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญสามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้ทั้งหมด พอดูโดยรวมแล้วถือว่าใช้งานได้ไม่ยาก แต่อาจจะต้องอาศัยความคุ้นชินกันสักนิด หากไม่เคยใช้รถไฮบริดมาก่อน พอลองนั่งเบาะแถว 2 ก็รู้สึกว่ามีพื้นที่ headroom และ legroom กว้างพอสมควรสำหรับคนที่สูงไม่เกิน 180 เซนสามารถนั่งได้แบบพอดีพอดี แต่ถ้าใครสูงมากกว่านี้อาจจะอึดอัดนิดหน่อย ส่วนที่นั่งตรงกลางก็นั่งได้สบายๆ เพราะอุโมงค์เกียร์ค่อนข้างต่ำ พอได้ลองขับเจ้า Mitsubishi Outlander คันนี้แล้วก็พบว่าตัวรถมีโหมด One Pedal เหมือนกับรถไฟฟ้าไว้ป้อนพลังงานกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ทุกครั้งที่เราถอนคันเร่ง ซึ่งทำงานได้smooth ไม่มีอาการกระตุกใดๆเลย โหมดการขับขี่ทั้ง 7 โหมดก็ทำงานได้ดีทุกโหมด ถือว่ารอบนี้ทางมิตซูทำการบ้านมาดีมากๆ น่าประทับใจจริงๆ พละกำลังรวมคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 250 แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงพอประมาณเลยทีเดียว ช่วงล่างก็เซ็ตมาได้โอเค ออกมาทาง firm หน่อยไม่กระด้าง ถึงแม้จะขับในช่วงความเร็ว 90 ถึง 120 กิโลเมตร แต่ตัวรถนิ่งมาก เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่สายซิ่งที่ต้องรีบไปรับลูกๆที่โรงเรียนเลยนะเนี่ย หากยอมรับเรื่องที่นั่งแถว 3 ได้ โดยรวมแล้ว Mitsubishi Outlander PHEV คันนี้ถือว่าเป็นรถครอบครัวรุ่นใหม่ที่โอเคมากๆคันหนึ่ง ถึงแม้จะไม่หรูที่สุดหรือแรงที่สุดในกลุ่ม แต่ก็สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้าในนิวซีแลนด์ได้ครบถ้วนที่สุดณตอนนี้ ที่ญี่ปุ่น Outlander PHEV จะมีราคาขายอยู่ที่ 4,621,100 ถึง 4,904,900 เยนสำหรับรุ่น 5 ที่นั่ง และ 5,320,700 เยนสำหรับรุ่น 7 ที่นั่ง พอคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราวๆ 1,200,000 ถึง 1,278,000 บาทสำหรับรุ่น 5 ที่นั่ง และประมาณ 1,390,000 บาทสำหรับรุ่น 7 ที่นั่ง ส่วนโฉมปัจจุบันที่ขายในไทยจะมีราคาอยู่ที่ 1,640,000 ถึง 1,749,000 บาท ถือว่าแพงเกินเบอร์เอามากๆ หากมิตซูบิชิประเทศไทยจะนำโฉมใหม่เข้ามาประกอบในไทยจริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ยิ่งภาครัฐกำลังสนับสนุนให้ค่ายรถหันมาผลิตรถยนต์พลังงานทางเลือกกันแล้ว ก็ยิ่งเข้าทางมิตซูไปอีก ส่วนคู่แข่งอย่าง Haval S6 PHEV ที่ถูกเลื่อนการเปิดตัว และ MG HS PHEV ที่มีจุดแข็งในเรื่องของราคาและออปชั่นล้นๆนั้น เราเชื่อว่าค่ายสุดเก๋าอย่างมิตซูจะไม่ยอมอ่อนข้อให้แน่นอน บวกกับที่คนไทยไว้วางใจในแบรนด์อยู่แล้ว ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเรียกคะแนนจากแฟนๆค่ายญี่ปุ่น กลับมาอุดหนุนเจ้า Outlander โฉมใหม่ จนอาจขึ้นมาเป็นผู้นำในรถกลุ่มนี้ได้ไม่ยากเลย ณวันที่เราปล่อยคลิปนี้ ทาง Mitsubishi Motors ประเทศไทย ยังไม่ได้ประกาศใดๆ เกี่ยวกับแผนการนำเจ้า Outlander PHEV รุ่นใหม่นี้เข้ามาขายในไทยอย่างเป็นทางการ แต่หลังจากมีรูปทดสอบที่วิ่งบนถนนไทยหลุดตามโซเชียลมีเดีย ก็ยิ่งทำให้แฟนๆ ต่างตั้งหน้าตั้งตารอเจ้าคันนี้อยู่พอสมควร ก็ต้องรอติดตามกันว่าทางมิตซูจะเอาใจแฟนๆชาวไทย หรือจะให้เราต้องรอเก้อกันแน่ และคุณล่ะครับ อยากเห็น Outlander โฉมใหม่ในไทยไหม ชอบอะไรในเจ้าคันนี้มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย โปรดกด Subscribe ติดตามกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ